วันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าประจำปี 2567 ค่ะ
ชายฝั่งแล้วก็เครือข่าย
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นายสมเจต
ท่าน
จันทนา ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี ร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 สาขาเพชรบุรี สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 3 จัดกิจกรรมวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าประจำปี 2567 ตามนโยบายการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันของพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมทั้งได้จัดให้มีเวทีเสวนาพิเศษ หัวข้อภัยจากฝุ่นควันและแนวทางแห่งความร่วมมือช่วยกันลด PM 2.5 ณ ศูนย์เรียนรู้โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายชาตรี วชิรเผด็จศึก ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมสำหรับการจัดกิจกรรมวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ถือกำเนิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2543 เห็นชอบและอนุมัติให้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและเกษตรกร งดการจุดไฟเผาป่าและลดควันพิษที่เกิดจากการเผาป่า รวมถึงการสร้างจิตสำนึกในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันของทุกภาคส่วน สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี จึงร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น โดยมีการมอบเงินอุดหนุนให้แก่เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และเครือข่ายราษฎรพิทักษ์ป่ารวมจำนวน 64 เครือข่าย เป็นเงินทั้งสิ้น 3,200,000 บาท พร้อมทั้งยังจัดให้มีเวทีเสวนาพิเศษหัวข้อภัยจากกลุ่มควันและแนวทางแห่งความร่วมมือ ช่วยกันลด PM 2.5 รวมไปถึงได้มีการจัดนิทรรศการเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายชุมชนต่างๆ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าหน่วยงานในจังหวัดเพชรบุรี เครือข่ายและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 400 คน
นะครับ มันจะเข้าสู่ร่างกายเราโดยทางเดินหายใจเรานี่แหละ